ดูเรื่องของการฉีดวัคซีนกันบ้างนะครับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขค่อนข้างที่จะมีความเป็นห่วงสำหรับกลุ่มคนที่ตั้งครรภ์นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนซึ่งหลังจากที่มีการติดเชื้อไปแล้วเนี่ยจากผลการตรวจสอบนะครับพบว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยกว่าครึ่งนะครับเสียชีวิตพร้อมบุตร ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยอยากที่จะแนะนำนะครับให้ประชากรที่มีการตั้งครรภ์เนี่ยนะครับแนะนำให้มาฉีดวัคซีนโดยเร็วที่สุดเลยนะครับขณะที่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมีการพิจารณาเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับในการสร้างภูมิเนี่ยว่าทำได้มากหรือน้อยเขาบอกว่ามีประเด็นเรื่องของภูมิอ่อนแอด้วยเช่นกันซึ่งจำเป็นที่จะต้องได้รับเข็มเสริมต่างจากเข็มกระตุ้นนะครับเพราะว่าเข็มเสริมเนี่ยจะได้เร็วกว่าปกติเนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันของท่านเนี่ยนะในการสร้างขึ้นมาอาจจะไม่ได้มากเท่าที่ควรมีมาจากหลายปัจจัยด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางสบครวมทั้งกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ให้ความสำคัญครับ
เนี่ยเราก็ผ่านเทศกาลลอยกระทงมาได้โดยไม่มีคลัสเตอร์ลอยกระทงนะคะก็ยังคงต้องใช้ชีวิต
ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 เปิดเผยข้อมูลการฉีดวัคซีนของไทยพบว่าในช่วงของเดือนสิงหาคม
โดยต้องเคร่งครัดมาตรการ
ถึงพฤศจิกายนมีการฉีดวัคซีนมากขึ้นอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยลดลงทุกกลุ่มนะครับ
กันตลอดเวลาค่ะ สำหรับวันนี้เราขอไปยิ่งลดอัตราการป่วยและอัตราการตายได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ
ก็คือผู้ป่วยอาการรุนแรงเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ร้อยละ
อันนี้ก็เป็นผลวิเคราะห์ในช่วงเดือนสิงหาคมถึง
1.52 ลดลงจากร้อยละ 1.61 เมื่อไปเปรียบเทียบกับเดือนตุลาคม
เดือนพฤศจิกายนนะคะจากกรมควบคุมโรคนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตนะครับอยู่ที่ร้อยละ
ท่านก็จะเห็นได้ว่า
0.37 ลดลงจากร้อยละ
ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะซึ่งมีความครอบคลุมการฉีดวัคซีนของกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ยอยู่ที่
0.57และกลุ่ม 607 นะครับก็ได้รับวัคซีนอยู่ที่ร้อยละ 71.9 ลดลงจากเพิ่มขึ้น ลดลงเพิ่มขึ้นร้อยละ 65.7 เทียบกับเดือนตุลาคมขณะที่กลุ่มที่ยังคงฉีดวัคซีนได้น้อยที่สุดก็คือกลุ่มหญิงตั้งครรภ์นะครับโดยกว่าร้อยละ 50 ของหญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อโควิด -19 จะเสียชีวิตพร้อมบุตรโดยอยากขอให้ครอบครัวเนี่ยพาหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์เข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อความปลอดภัยของทั้งแม่และลูก สำหรับผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสโดยจากมติที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขและที่ประชุมอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโลกได้อนุมัติให้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือวัคซีนเข็มที่ 3 เนื่องจากว่าการฉีดวัคซีนช่วงที่ผ่านมาภูมิคุ้มกันน่าจะลดลงไปมากแล้วนะครับรวมถึงมีเชื้อโอไมครอนเกิดขึ้นและกระจายไปในหลายพื้นที่ก็สามารถเข้ารับวัคซีนได้ในสถานพยาบาลใกล้บ้านหรือในพื้นที่จังหวัดที่อาศัยอยู่อย่างเช่นกรุงเทพมหานครสามารถติดต่อโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร 11 แห่งนะครับอย่างเช่น โรงพยาบาลเจริญกรุงโรงพยาบาลตากสินโรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลคลองสามวารวมถึงศูนย์บริการสาธารณสุข 6 แห่งแต่ว่าต้องนัดหมายผ่านแอปพลิเคชัน QQ เพื่อทำการจองเวลาก่อน ส่วนการเตรียมความพร้อมด้านวัคซีนเมื่อเกิดการระบาดของสายพันธุ์โอไมครอนแพทย์หญิงปิยนิต
ไปทำกรรมวิธีให้มีชีวิตแล้วนะคะแล้วก็ไม่มีส่วนผสมอะไรต่างๆนะคะแล้วก็นำมาฉีด
ธรรมาภรณ์พิราช นายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคเปิดเผยนะครับ
วัคซีนเชื้อตายเนี่ยเราก็
ว่าปัจจุบันวัคซีนทุกชนิดที่ใช้กันทั่วโลกจะช่วยป้องกันการป่วยหนักเสียชีวิตได้โดยไทยมีผลการศึกษาต่อเนื่องตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ผลการศึกษานะครับ วัคซีนทุกชนิดเนี่ยยังไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ 100% และเมื่อเวลาผ่านไปภูมิจะตกลงมาดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการกระตุ้นซ้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับผลการฉีดเข็มกระตุ้นสัปดาห์แรกเนี่ยวัดภูมิคุ้มกันได้90%ผ่านไป1เดือนเหลือประมาณ80%ซึ่งเป็นผลที่น่าพอใจนะครับดังนั้นกลุ่มที่ฉีดซีโนแวคหรือว่าซีโนฟาร์มสามารถเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นได้ทั้งแอสตราเซเนกาหรือว่าไฟเซอร์ส่วนกลุ่มที่ฉีดแอสตราเซเนกา2เข็มสามารถเข้ารับเข็มกระตุ้นด้วยไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาหลังจากเข็ม2เนี่ยเป็นระยะเวลา3เดือนนะครับมีการลดลงจาก6เดือนลงมา โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง ส่วนผู้ที่ได้รับ mRNA นะครับก็คือไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นา2เข็มเนี่ยยังคงมีภูมิคุ้มกันสูงอยู่นะครับยังไม่ควรฉีดกระตุ้นอาจจะต้องรอประมาณ6เดือนด้วยกัน สิ่งสำคัญคนที่ยังไม่ฉีดเลยตั้งแต่เข็มที่1เนี่ยขอให้รีบไปฉีดนะครับอย่ามองว่าโควิด -19 เนี่ยเริ่มลดลงโดยวัคซีนไม่ได้ทำอะไรต่อร่างกายแต่ว่าเป็นการฝึกสร้างภูมิต่อต้านเชื้อโรคเมื่อเวลาเชื้อโรคมาก็จะป้องกันได้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับทางนายแพทย์วีรวัฒน์มโนสุทธินายแพทย์ทรงคุณวุฒิและรองผู้อำนวยการสถาบันบำราศนราดูรเปิดเผยว่าความน่ากังวลของโควิด -19 เกิดขึ้นในประชากรกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอได้แก่ผู้ป่วยมะเร็งผู้ที่ได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะอย่างเช่นไตตับไขกระดูกผู้ป่วยเอดส์นะครับโดยเฉพาะที่ไม่ได้รับยาต้านไวรัสผู้มีโรคร่วมหลายโรคแล้วก็เป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองที่ได้รับยากดภูมิเนื่องจากว่ากลุ่มดังกล่าวเนี่ยมีภูมิค่อนข้างต่ำมากแล้วก็อ่อนแอมี2ข้อจำกัดนะครับก็คือ 1. สร้างภูมิน้อยกว่าประชากรกลุ่มอื่น 2. กลุ่มที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกันก็ทำให้ไม่สามารถสร้างภูมิได้อย่างเต็มที่ รวมทั้งคนกลุ่มนี้เนี่ยหากติดเชื้อโควิด -19 มีโอกาสที่อาการจะรุนแรงกว่าคนทั่วไปนะครับ ส่วนการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอแม้ว่าจะฉีดวัคซีนครบโดสไปแล้วแต่ประสิทธิผลและการตอบสนองวัคซีนเนี่ยจะน้อยกว่าคนทั่วไป ขณะที่การฉีดวัคซีนเข็มเสริมที่ต่างจากเข็มกระตุ้นก็คือ เป็นการฉีดเข็มที่3เร็วขึ้นจากเดิมเข็มกระตุ้นจะฉีด3จนถึง6เดือนแต่เข็มเสริมเนี่ยอาจจะฉีดใน1เดือนนะครับหรือว่าเร็วกว่านั้นจึงเรียกว่าเป็นเข็มเสริม เพื่อให้ภูมิต้านทานเนี่ยดีขึ้นโดยข้อมูลกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งกลุ่มฟอกเลือดผู้ปลูกถ่ายอวัยวะและผู้ได้รับยากดภูมิเนี่ยพบว่ากลุ่มผู้ป่วยมะเร็งมีจำนวนเท่า ของการตอบสนองต่อวัคซีนชนิด mRNA เมื่อไปเปรียบเทียบกับคนทั่วไปภูมิลดลงไปมากหลายเท่ามากกว่ากลุ่มอื่นฉะนั้นจะมีภูมิค่อนข้างน้อยนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ได้ออกคำแนะนำการให้วัคซีนเข็มเสริมในผู้ป่วยภูมิคุ้มกันอ่อนแอในกลุ่มผู้ป่วยที่ปลูกถ่ายอวัยวะและผู้ป่วยโรคข้ออักเสบหรือว่าแพ้ภูมิตัวเองที่ได้รับยากดภูมิอย่างเช่นโรครูมาตอยด์ที่อาการรุนแรงโดยจะเป็น2กลุ่มนำร่องของประเทศที่จะแนะนำให้เข้ารับวัคซีนเข็มเสริมได้ด้วยตนเองไม่ต้องรอเข็มกระตุ้นนะครับโดยคำแนะนำว่าหากตั้งต้นด้วยวัคซีนเชื้อตายก็คือซีโนแวคหรือซีโนฟาร์ม2เข็มควรฉีดชนิด mRNA จำนวน3เข็มด้วยกันห่างกัน1เดือนนะครับ แต่ถ้าหากฉีดเป็นชนิด viral vector หรือว่า mRNA ไปแล้ว2เข็มเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็น viral vector เนี่ยก็เป็น AstraZeneca mRNA เนี่ยในบ้านเราก็มีไฟเซอร์กับโมเดอร์นาควรฉีดชนิด mRNA จำนวน2เข็มห่างกัน1เดือนและกลุ่มฉีดสูตรไข้ซีโนแวคตามด้วยแอสตราหรือว่าซีโนแวคซีโนฟาร์มตามด้วย mRNA หรือว่าแอสตราตามด้วย mRNA ควรฉีด mRNA จำนวน2เข็มห่างกัน1เดือนด้วยกัน ส่วนภาพรวมการฉีดวัคซีนทั่วประเทศสะสม กว่า 98 ล้าน2แสนเข็มเข็มแรกสะสมกว่า 50 ล้าน1แสนเข็มเข็มที่2สะสมกว่า 43 ล้าน7แสนเข็มเข็มที่3นะครับสะสมกว่า4ล้าน3แสนเข็ม โดยวัคซีนที่ฉีดมากที่สุดเนี่ยเป็นแอสตราเซเนกามากกว่า 43 ล้าน2แสนเข็มไฟเซอร์ฉีดเพิ่มต่อเนื่องนะครับสะสมกว่า 13 ล้าน1แสนเข็มและโมเดอร์นาสะสมกว่า1ล้าน2แสนเข็มนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง 16 นะครับคุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ